ชีวิตนี้มีจริงแต่เป็นสิ่งที่ไม่แน่ยอมเปลี่ยนแปลงไปตามกาล ลูกนาประสานผสม แต่ความจริงยอมเป็นจริง นี่ก็อิงแอบอมหากมีปมต้องแก้ได้ ไม่เป็นภัย แล้วเรื่องของนางกิรินิ่งยิ่งต่ำสักมาไม่รู้จักเจียมตน จนยุ่งใหญ่ เราผู้ที่เป็นคนกลางล่างจิตใจเห็นในกองกรรม นี่เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเรื่องสำคัญขั้นพิษอุกฤษโทษ และจะโปรดก็พิพ้น มนปนา ที่จะฆ่าตัวตายนั้นเป็นบาปแล้วถ้าเป็นซา ไล่ชาติเกิดมา เพื่อจะฆ่าตัวตาย เรารู้เรื่องเช่นนี้จึงชี้ทางยกตัวอย่างให้เห็นจริง ในเรื่องสิ่งทั้งหลาย รูปพบทางแล้วก็เห็นธรรม นี่นำใจกายได้โลตายก็เพราะตา ลูกนะได้ปลานี่ นี่ก็เพราะเป็นบุญ ญาบารมี ของเจ้าแสงอรุณ ที่ว่าเรื่องที่ว่านี่จะว่า เท่าไรวะ อ๋อพระเจ้ากรุงเทพพิชัยเจ้าค่ะ เจ้าน้อยใจใหญ่ไหม เพราะว่าพระเทพพิชัยนี่เจ้า แล้วเจ้าคิดที่จะฆ่าตัวตาย จะกระโดดลงเหวว่าปะนั้น อันนี้เราช่วยไว้ท่านถ้าเราช่วยไม่ท่าน คิดว่าคงตาย
ปีรูดได้เป็นเดือนมันไม่ได้ไม่
แล้วได้พูดชี้แจง ให้เจ้าได้เข้าใจ ก็เป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะ แค่นี้ก็ เมื่อได้ลูก ได้เต้ามาแล้วนี่ก็ เราก็ต้องคิดทางแก้ไขกันต่อไป ว่า อีทำปันปลือดี เมื่อได้ลูกเต้ามาแล้วนี่มันก็ เป็นปัญหาที่จะต้อง แก้ไขกันต่อไปนะสำหรับในเรื่องนี้ สำหรับในวันนี้ ดิฉันคิดว่า จะพาลูก แสงอรุณนั้น ไปกราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบ หรือว่าจะพา ลูกแสงอรุณไปด้วย เพราะพระองค์จะได้เห็น แหวนที่ผูกพระศอ ของลูกนี่แหละ ถ้าคิดว่าเป็นปนันมันกันดีเหมือนกันแหละ แต่ว่าบรรพลือบาลือกา แล้วจะไปพร้อมกันหรือไม่ล่ะ ฉันคิดว่าจะไอ้ลูกนี่จะไปภายหลังจะดีกว่านะ ให้แม่นี้ไปก่อน ความเห็นมึงว่าเป็นเปลือโม ให้โรคไปพร้อมกันหรือไม่ หรือว่าไอ้แม่มันไปคนเดียว คือว่าบัดดีในเบื้อง กูว่าไอ้ไปพร้อมกันดีว่า ถ้าไอ้หมามันไปก่อนก็คือปลาตาลูกที่หลังไม่ได้ปล่อยนั่น ก็ว่าเป็นเมียเขานั้นแล้วใครมันจะเชื่อล่ะ เราได้อ้างอิงอะไรมันเป็นพยานล่ะ แต่ถ้าพาลูกไปกันนั้นเขาเชื่อนั่น ว่าพ่อเห็นหน้าแสงอรุณเขาเชื่อแน่ เพราะของบันดีบังสานี่ ไอ้ของบังสาจะลักลักซ่อนซ่อนนั่น นะ ลักลักซ่อนซ่อนก็แล้วที่เกิดมานี่ มันของนี่มึงโลไม้ละเมืองแล่ตา กับท้าวเทพิชัยนั้น โลกที่เกิดมาแล่หน้าแต่ไม่ผิดกันนิดเดียว
มาผมยืมมาดูกัน
เหมือนกันดีว่าไอ้หมอว่า เมื่อมันเหมือนกันมาก็ นี่เราตกลงใจ ตกลงใจแม่ต้องไป บอกล่วงหน้า แม่กลัวว่าเขาบอกปัดแล้วลูกจะบัดสี นี่ลองติดต่อพ่อเจ้าในคราวนี้ ทุกบางที่ลูกอยู่ได้ ในสังคม เมื่อพ่อเจ้ารับรองลูกของพ่อสกุลก่อเกียรติศักดิ์ จะกระสูงสม ได้อยู่วังเวียงใจในสังคมจะอุดมศักดิ์สวย ด้วยบุญญา มันไม่แน่ลูก โลกอยู่ไปเหมือน มานิดเดียวพอดี ถ้าอย่างนั้นอีฉันจะลาก่อน ท่านอาจารย์ เชิญเลย เดินทางได้ นี่เมื่อนางยักษ์กิรินิ่ง ไปพระลาแสงอรุณอยู่ด้วยตา แล้วที่สาเลย เดี๋ยวก่อนเมื่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปันปรีอะ มันเป็นปันปรี มึงกับกูนั่นเดียวก่อนเลย คือว่ามึงนั้น ก้าวจ่อย สอนหนังสือไอ้ลูกศิษย์แก่งว่างครู ก็สอนไอ้หนังสือไอ้แก่งว่าครูตั้งปีแล้ว นะ ประสิทธิพอดีพอลายพอดีพอลายพอ นะ เขาสอน ให้ลูกศิษย์นั้นดีว่าครูตั้งเพ ประสิทธิมีใจพอดีพอลายตีหลังหาย คือสอนให้ลูกศิษย์นั้นดีว่าครู เด้เรียกว่ากูได้เลยเมื่อ นะ แลกได้ที่ป้าซาไทยมั่งหูปลาปลาเต็มหนังสือไม่รู้สักที ว่าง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 มึงช่วยสอนหนังสือให้กูมั่ง นะ ไหลไปไหลกับ พ่อได้ไหวไล่เส้นเลยเมื่อ ลายเส้นเลยละ เลยบ่ได้ก็บ่ได้ สัญญาจำนำสุเหร่าเลยว่าพันนั่นเลยเมืองเอ้ย แม่ไอ้หมอ คิดว่าจำนำสุเหร่า แล้วบัดอยากไรล่ะเราเลิบตั้งแต่ว่า ก่อนนี้ ก็กุมเอาไว้ ก็เคยของเรา เอาไว้ไม่แปลก ก็เคยของแขก ต่อตัดไม่กระจน กลางปลายเอาไว้ ทำให้อายคน ทุ่มเสียให้ล้น ลงใต้นอกชาติ มันมีอยู่ก็กุม ก็เคย ก็แกก ต่อตัด ปอปลาย ต่อตุ่ม ซอเสีย อันนี้มึงลองเรียงประโยคไม่เลยที่เมือง ว่าเองก็ได้เมืองกลุ่มเคยแขก ตัดปลายตุ่มเสีย ถึงปลายตัดเลยก็ยังยัดที่แม่มึงได้เลยอย่างเมืองนั้นเอ้ย มาเมืองมาวัดดีถึงไหนมึงกับกูนี่นั่น มาแรงกันดี ว่าของทูนั้นมันดีพันปรือ เมื่อสมบัติของทูนั้นเมื่อไม่ใช่มันยังอะไรเหมือนกัน ไม่ใช่ยังสักเท่าใด มาอวดความร่ำรวยหรือความเป็นไปกันดีหว่า เราหวังว่า ของไทย กับของแขกว่าอะไรไม่ได้ดีว่ากัน ไอ้เมืองมันมูรู้ดีพลือ สมบัติของกูมันไม่ใช่ยังเลย โอ้ ไอ้ โมดูตู้กล้องไทยเรา นะ คนไทยเรานั้น มันมีหลายสิ่งนะหมอ แล้วอยากไรบ้างเอ้ยอยากไรบ้างเอ้ยของสูนั้นเช่นว่ารอกัวโต รถไฟไทยอ่ะ เต้นล้อกัวก้อนนั่นหน้าไม้ แล้วก็รู้ยังไรบ้างก็รู้ยังไรบ้าง หนึ่งนมกล้วยแขก นมกล้วยไทยเบื่อไม้ ฮะแพ้ไรไทยอ่ะแพ้ไรไทย แพ้ไรแขกหาไม้ แล้วเวลาสูบไปหาไหลๆเจ้าอันก็บอก มึงรู้ไหมว่าเจ้าบ้านก็บอกกับมึง เขาเชิญแขกผู้มีเกียรติ ไม่เอาเห็นว่าเขาเชิญไทยผู้มีเกียรติ แล้วบริษัทต่างๆบริษัทต่างๆแต่บริษัทประกันนี่นะ บริษัท ไทยสมุทรอ่ะ ไม่ว่าเห็นว่าเขาเรียกว่าบริษัทแขกสมุทร แล้วส้มที่เราใช้แกงอยู่ทุกวันแกงส้มต้มปลาอะไรแบบนั้นเลย เมื่อเขาเรียกว่าส้มแขก แล้วเบิดส้มไทยธนาไม้นั่น ไม่หอเด่น เราอยู่ตรงนี้ไปปลาออกก็เรียกว่ามันเป็นอ่าวนะ ไม่เห็นเหรอ น้ำที่เกี้ยวเกี้ยว น้ำที่เกี้ยวเกี้ยวนั่นก็เรียกว่าอ่าวไทย เมื่ออ่าวแขกนะไม้ แล้วสถานที่ที่เขาจัดไว้หน้าบ้านเวลา เคยไปเคยบ้านนั้น เมื่อเขาเรียกว่าโต๊ะรับแขก ไม่เอาเรียนว่าเขาเรียกว่าโต๊ะรับไทย เมืองหลวงของไทยเราตั้งแต่เราไปสุโขทัย700 ว่าปีผ่านมาเชื่อกันว่า เราเรียกกันว่ากรุงสุโขทัย เขาไม่เรียกว่ากรุง สุโข แขก บอดโตไทยยังอ่ะ บอดโกห้ามาอ่ะ เบียร์ไทยยังอ่ะ แต่เบียร์แขกนั้นห้าไม้ เมืองดูตุกมาปลิงมาปลาง มะขามมะเขือนั้นเบิกของบาเราทั้งเพนั่น มึงไม่เอาเด่นเลย ถ้าบัดลูกสมโมไทย ลูกสมโมไทยยังอ่ะ แต่ว่าเปลือกสมโมแขก นั่นหน้าไม้ ถ้าบัดนั้นละมึงพ่อได้เตรียมนั้นเลยเมือง แม่เอ้ยพอเราเล็กอะไรโตใจดำมันวะ เมื่อแรกเดี๋ยวนี้มึงแรงขึ้นก่อนใช่ไหมอ่ะฮะ มึงแรงขึ้นก่อน เพราะฉะนั้น กูถามว่ามึงดีมีอะไรอวดเขามั่ง เช่นว่าเล่นนั่งเล่นโนราอะไรแบบนี้ ว่าเปรกบอก มึงดูตัวกูของกูนั้นมีหลายสิ่งอะเมือง มีบอกไง เล่นหนังก็ได้โนราก็ได้ลงแห่งก็ได้ กูเล่นได้หลายสิ่งของกู แต่ว่าสิ่งที่กูชอบสิ่งที่กูชอบว่าเบื่อนั้นกูว่าเล่นโนรา โนราโลกกูนั้นแหลกกูนั้นดังไอ้เมืองดังไปเทวาปรือ เที่ยวเล่นอยู่ทุกจังหวัดตั้งแต่ชุมพรไปถึงเหนือถึงนราธิวาส คิดว่าโนราไหลกันเล่นโนรากูไม่ได้ ก็ที่ว่าสู้ไม่ได้ล่ะก็กูนั่นแหละสู้ไม่ได้ ก็ถ้าปนันกันมึงลองว่าโนราแลสักทีได้ไหมมอง ฮะ ลองว่าแลสักที ถ้ามึงเป็นโนราจริง เคยเล่นโนรา เรียกว่าเขาใส่ละโนรามึงก็ไม่ว่าอะไรกูที่ละ เรียกกูว่าไอ้ว่ากลอนนี่ ภาษาบ้านเราก็เรียกว่ากลอนแต่ภาษาราชการก็เรียกว่าลองกลอน เช่นสมมติว่าลองกลอนหนังปะเนี่ย ลองกลอนโนราปะเนี่ยก็เรียกว่าลองกลอน มึงเข้าใจไหมล่ะมอ ได้เลยก็บัดนั้นแหละบัดอีอยากอะไร ก็ว่าโนราบายบายที่มึง ลองเล่นนะ ยาบเอ๋ยแล้วว่ายาบเจ้า ยาบเอ๋ยแล้วว่ายาบเจ้าไก่อย่างแก้มเหล้ากับปคืนได้ ยาบเอ๋ยแล้วว่ายาบเถียง ยาบเอ๋ยแล้วว่ายาบเถียงน้ำยุบโลกเรียงกับปคืนได้ ยาบเอ๋ยแล้วว่ายาบเย็น ยาบเอ๋ยแล้วว่ายามเย็นนอนคล่ำนอนเล่นกับปคืนได้ ยาบเอ๋ยแล้วว่ายามดึก ยาบเอ๋ยแล้วว่ายามดึกพ่อเมียลูกถึกกับปคืนได้ ยาบเอ๋ยแล้วว่ายามรุ่ง ยาบเอ๋ยแล้วว่ายามลุงหลอดข้าวในมุงกับปคืนได้ แม่ร้อยจังโนราที่ปกติ แล้วไรเดมึงเลิกเสียโนรา ที่จริงโนรากำลังดังอยู่นี่ เล่นไล่จังหวัดเลยแต่มึงเลิก แม่ ว่าแต่กูเลิกโนรานี่กูแรงทุกปีคิดเร็วอาจารย์ เหมือนน้ำตามันจิไหลเมือง แล้วปั้นปลือลาวแต่ว่าน้ำตามันอีไหลอ่ะ คือว่าโนรากูจะไปก่อนดังเหลือเหตุนั่น ไอตัวพระเอก มึงหลบไปไอตัวพระเอกนั่น ชื่อดอลเลาะ นางเอกนั่น ชื่อว่าฮิโร่นั่น แล้วโนลาเลยแต่ว่าเจอปันนั่นเนาะ แล้วโนราเลยโนราแขกเลยเมือง เวลาดอเลาะเล่นกับฮิโร่แล้วมันร้อยไปแต่ว่าปรือนี่เมือง แล้วมึงได้เล่นโนราอยู่โย แล้วปรือล่ะ กูนี่เล่นไม่หยุดเล่นไม่หยุด กลางคืนก็เล่น กลางวันก็เล่น เขาหลับเขาเล่น ถึงเขาไม่หลับก็กูเล่น แล้วก็ไม่รับนี่มึงเล่นเปลือ แล้วกูเล่นที่บ้านเลยมึงเล่นที่บ้าน ของกูไม่ประมาทไม่ก็บอกกูซ้อมอยู่เยอะนี่ อีที่จริงนี่เบอร์มึงก็ไม่น่าอีเหลือก แล้วเมโนลากำลังดังอยู่ ไอ้เรื่องที่กูเลิกนี่เดี๋ยวกูอีลาไม่กว้างนะ ว่ามันเป็นบันเบือคือตอนนั้นคือแหลกหนแหลกที่แหลก กูไปเล่นที่นู่นเล่นชุมพร พอจำเป็นบรูล่าก็นี่เลยกันลบกับไม่ได้ตำรวจตรวจเล่พอเลยไปเล่นชุมพรครั้งนั้นดู มันหลักหมอนโดล่ามึงเล่ตา พ่อกูไปเล่นที่สุราษฎร์ พ่อไปเล่นที่สุราษฎร์ลาวเมืองดู มันหลักศาสตร์โนล่าแม่ โตกหลักโยก็มึงนะ โตกโย ก็ที่พ่อไปเล่นที่เมืองลุง มาเล่นที่เมืองลุงโอ้โหมันหลักผ้าถุงโนรา ตัดจากนั้นลงมาไปเล่นปัตตานีโดมันหลักปีโนลาลาวเลยเมือง ปีกูดีกูตั้งไว้บนหิ้งกูตั้งไว้ที่สูงแล้วมันยังเอาเลย แต่ว่าไปเล่นที่ไหนที่ไหนกูไม่เสียใจ กูไม่จับใจแต่ที่กูไปเล่นที่ภูเก็ตเมือง โตกหลักลาวแล้วภูเก็ต มันหลักไอเอิดไออะไรไม่หลักดูพอไปเล่นที่ภูเก็ตมันหลักเป็ดโนล่าแม่เอ้ย ก็นั่นแหละกูเจ็บใจอยู่ทุกวันนี้ ก็ยังมีรอยแค้นจนถึงในอยู่ในเมือง นะ เรื่องนี้อย่าให้กูเล็กเลย ที่เราเข้าโรงพยาบาลอยู่หลายวัน นะ กาที่นี่อยู่ไรกูไปตีตำรวจเลยกูบอกเรื่องโนล่าอะไรกันนี่ เพราะเรื่องที่กูไปเล่นที่ภูเก็ตเลยเมือง ถ้าปะนั้นไปก็ไป พวกเข้าใจแล้วก็ที่นี่นะก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวมึงแลกนาน ไปเราไปกัน